สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ผมพาพี่น้องมาชมนาคราชองค์ดำเด้อครับ นี่คือพญานาคราชองค์ดำ พญานิลกาฬเนาะครับ สายมูพญานาคบ่ควรพลาดนี่ครับ ชมความสวยงามโดยรอบครับผม นาคราชองค์ดำนี่อยู่วัดป่าบ้านหนองชาดหนองไผ่ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ ดูโดยรอบทั่วๆ ไปสวยงามครับผม สายมูพญานาคบ่ควรพลาดนะครับ ผมเอาความสวยงามโดยรอบมาฝากพี่น้อง แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเป็นส่วนบุคคลนะครับ ผู้ใดมีความศรัทธามีความเชื่อก็ขอโชคขอลาภเด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องหมานๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เนาะครับ ขอให้เพิ่นให้โชคให้ลาภครับ สาธุบุญเอาเด้อครับ นี่คือนิลกาฬนาคราชองค์ดำแห่งวัดป่าบ้านหนองชาดหนองไผ่ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นแรงใจและรับชมเด้อครับ ขอให้พี่น้องมีความสุข มีโชคสู่คู่สู่คน ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับผม